สวัสดีครับผมปิยะนะครับ หลังจากที่วันนี้ได้เข้ามาฟังวิทยากรคุณฟ้านะครับอธิบายในเรื่องประโยชน์ของวิตามินต่างๆ
Okay.
แล้วก็เกลือแร่ต่างๆที่ร่างกายเราต้องการเนี่ยในเรื่องของวิตามินต่างๆเนี่ยมันสำคัญกับร่างกายเราโดยที่เราเองเราก็ไม่รู้แต่หลังจากฟังคุณฟ้าเนี่ยถือว่ามีประโยชน์มากนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยน่าจะมีปัญหาเรื่องของเล็บกับผมนะฮะก็ตามวัยนะครับผมอาจจะมีการร่วงรู้สึกว่าการใช้ชีวิตของผมนี่ใช้ชีวิตโหดร้าย กับตัวเองมากนะฮะ โดยเฉพาะในสินค้า Gelplus MIN ตัวนี้มีวิตามินและเกลือแร่เนี่ยถึง 24 ชนิดที่จำเป็นต่อร่างกายในแต่ละวันที่เราขาดไปที่เราต้องการนะฮะทำให้ผมมองว่าในอนาคตเนี่ยต้องทานตัวนี้แล้วก็คือตัวนี้ผมว่าจะช่วยเสริมหรือป้องกันชะลอการหลุดร่วงของเส้นผมได้ด้วยนะครับตัวนี้
Okay.
Gelplus MIN ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆการนะครับได้มาฟังการบรรยายของคุณฟ้าเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับมินครับ มันมีความสำคัญมากนะครับพวกแร่ธาตุอะไรเงี้ยซึ่งแต่ก่อนผมก็ไม่รู้เลยว่ามันจะมีความสำคัญขนาดนี้ทำให้ผมเนี่ยได้รู้เลยว่าในผลิตภัณฑ์ของมินเนี่ยครับที่มีสารอาหารแร่ธาตุเนี่ย24
Okay.
ชนิด ถ้าเราทานแค่ 1 วันเนี่ยต่อ 1 ซองก็เพียงพอได้สำหรับคนปกติทั่วๆไปนะครับ
Okay.
แล้วด้วยอายุตอนนี้ของผมนี่ก็จะ50แล้ว50แล้ว รู้สึกว่าเรื่องผิวเรื่องผมก็มาแล้ว ฉะนั้นเนี่ยผมควรต้องกินแล้วล่ะครับ <laughs> ต้องมีตัวช่วยแล้วครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากจะลองทานดูแลสุขภาพ ผมขอแนะนำเลยครับมินครับ
Okay.
สวัสดีครับผมทีนะครับ ก็จากการที่ได้มาฟังบรรยายจากคุณฟ้าในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับวิตามินและแร่ธาตุของผลิตภัณฑ์มินนะครับ ก็ทำให้ผมเนี่ยได้มีความรู้เกี่ยวกับวิตามินและแร่ธาตุมากขึ้นนะครับ ในเรื่องของหน้าที่สรรพคุณนะครับ
Okay.
แล้วก็การที่เราขาดวิตามินชนิดนั้นๆไปเนี่ยร่างกายเราเนี่ยจะส่งผลกระทบอย่างไรบ้างครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้รับปริมาณวิตามินเนี่ยที่มากเกินไปก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดปัญหาได้เช่นกันครับผม นักศึกษาอย่างเราเนี่ยนะครับใน1วันเนี่ยเราไปเรียนหรือว่าทำงานนะครับ เราอาจจะไม่ได้รับสารอาหารที่มากเพียงพอในแต่ละวันนะครับ มินก็สามารถช่วยได้นะครับ ช่วยอะไรได้บ้างก็อย่างเช่น เกี่ยวกับระบบประสาทของเราเนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถจำเนื้อหาการเรียนต่างๆ ได้ง่ายยิ่งขึ้นครับและยิ่งผมนะครับเรียนวิศวะคอมด้วยก็ใช้สายตาในการจ้องคอมเป็นเวลานานมินก็สามารถช่วยในเรื่องสายตาได้เช่นกันครับผม
Okay.
ในส่วนผลิตภัณฑ์มินนะฮะทำให้ผมเนี่ยได้เข้าใจว่าผลิตภัณฑ์มินของเราเนี่ยมีวิตามินและแร่ธาตุเนี่ยที่ครบจบในซองเดียวเลยครับ สามารถติดตามผมได้ในครั้งถัดๆไปได้นะครับ ขอบคุณมากครับ